บริษัทปูแดง หนึ่งหกแปด ไทยแลนด์จำกัด เสนอรายการ ชี้ช่องปลดหนี้กับปูแดง ดำเนินรายการโดยท่านประธานสมปองแซ่ตั้ง
ข่าวดีของพี่น้องไทยจะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี สารปรับปรุงดินปูแดงเขาดีมาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซาน ใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดีเร่งการเจริญเติบโตพืชแข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคและแมลงศัตรูพืชได้ดีเพิ่มผลผลิตมากขึ้นเป็นที่ต้องการของตลาดราคาดีลดสารพิษเพิ่มผลผลิตปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไวมีภูมิต้านทานโรคมีขนาดสม่ำเสมอขนสวยเนื้อแน่นน้ำหนักดีเป็นที่ต้องการของตลาดลดต้นทุนเพิ่มผลกำไรเห็นได้ชัดเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ช่องปลดหนี้กับปูแดง ท่านผู้ชมครับวันนี้มีผู้จำหน่ายอิสระหลั่งไหลเข้ามาที่ปูแดงหนึ่งหกแปดนะครับมากมายเหลือเกิน หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าแต่ละคนมีประสบการณ์การทำเครือข่ายมาจากหลายๆค่ายจากหลายๆบริษัทนะครับ ทำไมบุคคลหลังบุคคลเหล่านี้นะครับ ถึงเข้ามาศึกษาที่ปูแดงหนึ่งหกแปดเรามากมายขนาดนั้นครับ ก็ต้องแสดงว่าปูแดงหนึ่งหกแปดมีอะไรดีสิครับ วันนี้ท่านอย่าพลาดครับ วันนี้เรามีผู้นำนะครับเขามีประสบการณ์ในการทำเครือข่ายผ่านมาแล้วหลายค่ายครับ เรามาดูช่วงหน้ากันดีกว่า พักสักครู่ครับ
ข่าวดีของพี่น้องไทยจะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดีไข่โตซานปูแดงเขาดีมาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดีเร่งการเจริญเติบโตพืชแข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคและแมลงศัตรูพืชได้ดีเพิ่มผลผลิตมากขึ้นเป็นที่ต้องการของตลาดราคาดีลดสารพิษเพิ่มผลผลิตปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไวมีภูมิต้านทานโรคมีขนาดสม่ำเสมอขนสวยเนื้อแน่นน้ำหนักดีเป็นที่ต้องการของตลาดลดต้นทุนเพิ่มผลกำไรเห็นได้ชัดเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดีเร่งการเจริญเติบโตพืชแข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคและแมลงศัตรูพืชได้ดีเพิ่มผลผลิตมากขึ้นเป็นที่ต้องการของตลาดราคาดีลดสารพิษเพิ่มผลผลิตปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไวมีภูมิต้านทานโรคมีขนาดสม่ำเสมอขนสวยเนื้อแน่นน้ำหนักดีเป็นที่ต้องการของตลาดลดต้นทุนเพิ่มผลกำไรเห็นได้ชัดเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ครับท่านผู้ชมครับ อย่างที่บอกครับวันนี้มีผู้คนนะครับหลั่งไหลเข้ามาที่ปูแดงหนึ่งหกแปดมากมายเหลือเกิน บางท่านมีประสบการณ์นะฮะ ผ่านธุรกิจระบบเครือข่ายกันมาแล้วหลายหลายบริษัท ทำไมบุคคลเหล่านี้บุคคลเหล่านี้นะครับ จึงย้ายค่ายกันบ่อยมากสาเหตุอะไรล่ะครับ ครับวันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับท่านอย่าพลาดนะครับ บุคคลนี้นะครับมีประสบการณ์ทำเครือข่ายแต่วันนี้มาที่ปูแดงหนึ่งหกแปดครับนั่นคือคุณ วิทยาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณนิตยามาจากไหนครับ
มาจากอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
โอ้มาไกลเนาะ
ค่ะ
อ่ะจริงหรือเปล่าเคยผ่านเครือข่ายมาแล้วหลายตัว
จริงค่ะ
อ่าที่ผ่านมาปัญหาคืออะไรครับทำไมถึงย้ายกันบ่อยกันจัง
ปัญหาที่อยู่ข่ายแรกนะคะ
อืม
ความตั้งใจของเราว่าจะทำให้บรรลุเป้าหมายแต่ว่าบรรลุเป้าหมายไม่ได้
อืม
เพราะศึกษาแผนการตลาด
อืม
ตัวสินค้ามันก็ไม่เหมาะกับเราแผนการตลาดก็
อืม ทำอยู่กี่ปีค่ายเนี่ย
ทำอยู่สี่ปีค่ะ
สี่ปีนะ
สี่ป
โอ้เพิ่งวิเคราะห์ออกว่าแผนไม่เหมาะสมเราสินค้าไม่เหมาะสมเรา
ี เออ ค่ะ
แสดงว่าเมื่อก่อนนี่อยู่ทนทนอยู่เนาะ
ทน
แต่ก็รักเครือข่ายใช่ไหม
รักเครือข่ายค่ะ
อืมปัญหาส่วนใหญ่คืออะไรก่อนตรงนั้นอ่ะ
ปัญหาส่วนใหญ่ก็คือที่เราอยู่ไม่ได้ก็คือ
อืม
หนึ่ง ถ้าแผนการตลาดต้องรักษายอด
โอ้
ถ้าตัวสินค้ามันแพงเกินไปมันไม่เหมาะกับเรา
อืม
มันไม่เหมาะกับเกษตรกรจริงๆขายของยากค่ะ
อืม เราเราพูดง่ายแล้วว่าเราขายของยาก
ขายของยาก
อืมคือเรายังซื้อไม่ได้ถูกไหม
ค่ะ
แล้วไปหาลูกค้ามันจะซื้อได้เหรอ
ซื้อไม่ได้ค่ะซื้อไหมคะ
ถูกไหม อ่าเขาเรียกว่าข้าวบริษัทนั้น แผนทำยาก
แผนทำยาก
สินค้าขายยาก
สินค้าขายยาก
อ่าบริษัทต่อไปอะไรครับ
บริษัทต่อไป มามาหนึ่งอีกบริษัท
อืม
ถามว่าทำไมเรา ถึงมา จาก บริษัทแรก
อืม
ก็มาอยู่บริษัทปูแดงเลยค่ะ
อ่าฮะ
ผ่าน เอ็ม วี มาผ่านผ่านบริษัทแรกมาแล้ว ผ่านขายแรกมาแล้วก็มาสมัครปูแดงดูจากสื่อที่ท่านประธานออกสื่อนั่นแหละ
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยตัดสินใจสมัครกับคนที่รู้จักนะคะ
อ่าฮะ
ทำอยู่ได้เจ็ดเดือน
อืม ครับ
เมื่อต้นเดือนปีเมื่อต้นปีปีห้าสิบสาม
อืม
บริษัทถูกคดีตรงนั้นก็เลยหยุดไป
อืมเกิดวิกฤตขึ้นมา
ค่ะ เกิดวิกฤตขึ้นมา
อ่าซึ่งเราไม่ได้เป็นผู้ก่อ
ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับอ่าแล้วไปย้ายค่ายอะไรอีกครับ
ก็ไปอยู่อีกค่ายหนึ่ง
อืม
ใช้เวลาตรงนั้นก็เวลาสามเดือนค่ะ
อ้าวอยู่ระยะสั้นเอง
สั้น
โอ้คืออยู่ปูแดงก็ไปอีกบริษัทหนึ่งถูกไหมครับตอนนั้นมีปัญหาคุณก็ต้องหาอาชีพทำถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
คือไม่ใช่ความผิดคนถูกไหมฮะแต่เราต้องหาเงินหากินถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ไปอยู่ค่ายนั้นสามเดือนเกิดอะไรขึ้นครับ
สามเดือนพอเรามาดู บริษัทไม่มั่นคง ผู้ประกอบการไม่แน่นอน
อืม เพราะ
เพราะ มีความคิดที่ โลเลนะคะ
อืม
โลเล
หมายถึง
หมายถึงคำพูดกับการกระทำมันจะไม่ส่งกันตรงนั้น
อ่ายกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างว่า เรื่อง เราทำธุรกิจ
อืม
แผนรายได้
อืม
ท่านผู้ประกอบการบอกว่า จะจ่ายอย่างนั้นอย่างนั้นแต่เวลากระทำจริงๆมันไม่ได้จ่ายอย่างที่ว่า
อ่า โอ้
ก็เลยตัดสินใจ
สมมุติสมมุติสมมุติเขาจ่ายห้าร้อยหรือจ่ายหนึ่งพัน
จ้ะ ห้าร้อย อืม
วันดีคืนดี แทนที่จะหนึ่งพันเหลือเจ็ดร้อยแปดร้อยอย่างนี้เลยเหรอ
อืม อย่างนี้เลยค่ะ
โอ้
เรื่องจริงเลยค่ะ
โอ้โหโอ้โห
ท่านบอกว่าจะจ่าย
อืม
หนึ่งพันสองร้อยแต่ว่าเวลาจ่ายจริงๆมันเหลือห้าร้อย
อ่า โอ้
อ๋อมันอะไรเกิดขึ้น
ตายเลย อืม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 
ก็เลย ถามตัวเองว่ามันเหมาะกับตัวเองแล้วหรือยัง
อืมแล้วสินค้าเขาดีไหมมีการขึ้นราคาลดราคากันไหม
ถ้าว่าพูดเรื่องสินค้าสินค้าก็โอเคนะคะ
อ่าสินค้าผ่าน
สินค้าดีแต่ว่าเรื่องราคาไม่แน่นอน
อืม อ้าวไม่แน่นอนอีกคืออะไรอ่ะ
อ่าไม่แน่นอนผู้ประกอบการท่านประธานบอกว่าจะไม่ให้ขึ้นราคาสินค้า
อืม เด็ดขาด
เด็ดขาด
เออ
แต่พอผ่านไปสองเดือนท่านประกาศว่าจะต้องปรับปรุงใหม่
โอ้
เอ่อตัวเองก็ดีใจว่า
อืม
น่าจะไปทางที่ดี
ปรับปรุงใหม่น่าจะดี
อ่าน่าจะดีค่ะแต่แล้วมันกลับออกมาไม่ดี
อืม อ๋อ
ราคาแพงกว่าเก่าเยอะ
โอ
เออ้พอเราออกพื้นที่ทุกวันเกษตรกรรับไม่ได้
อืม
พอรับไม่ได้
สมมุติสมมุติเขาขายอ่าสมมุติเขาขายลิตรละสามร้อย
ค่ะ
วันดีคืนดีประกาศขึ้นเป็นสามร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อย คุณไปพูดกับลูกค้ายังไงทีนี้ คุยรู้เรื่องไหมกับลูกค้า
ก็คุยไม่รู้เรื่อง เพราะ
ว่าบริษัทขึ้นราคานะ
จะ มันจะพูดไม่รู้เรื่อง เพราะตอนต้นๆเราจะไปพูดว่าบริษัทมั่นคง
อ่า อืม
สินค้าจะไม่มีการขึ้นราคาแน่นอนแต่อยู่ๆช่วงเวลาอันสั้นมาขึ้นราคา
อืม อืม โอ้โห
พอมาขึ้นราคาเราก็ทำงานหนักอีกตรงนั้นพอเราเอาเรื่องต่างๆไปสู่เกษตรกรแต่เกษตรกรก็รับไม่ได้
อืม รับไม่ได้
ค่ะพอรับไม่ได้เราก็
อ๋อ อืม
หาทางออกนะคะ
หาทางออกโอ้กลับมาที่ปูแดงอีกรอบหนึ่ง
หาทางออก กลับมาที่ปูแดง
ถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่ะปูแดงมีอะไรดีครับถึงกลับมา
ปูแดงเริ่มสมัครปูแดงเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีห้าสิบสี่ค่ะ
อืมเร็วๆนี้เอง
จริงๆแล้วเรียนท่านประธานโดยตรงว่าตัวเองเกิดธุรกิจประทับใจอยู่ในปูแดงอยู่แล้ว
อืม อ่าก็คือเป็นปูแดงเก่า
ค่ะเป็นปูแดงเก่ารุ่นเก่า
รุ่นเก่าถูกไหมครับอ่าฮะ
ประทับใจข้อแรกก็คือประทับใจตัวสินค้านะคะ
อืมอ้าวอย่างวันนี้คนเอาอะไรมาโชว์
เอา สวนยางพาราที่เขาเอาสินค้าไปใช้
อ่าฮะ อ่า
สารปรับปรุงดิน
ครับนี่คืออยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่อำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
อ๋อสารปรับปรุงดินนี้เรานะ
จ้ะ
อ่ากี่ไร่ครับ
เนื้อที่ก็แปดสิบไร่
แปดสิบไร่อ่าใช้ปูแดงทั้งแปดสิบไร่เหรอ
ไม่ได้ใช้ปูแดงแบ่งใช้ไปห้าไร่เอง
แสดงว่าเขาทดลอง
เขาทดลองใช้ห้าไร่
อ่าห้าไร่ถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่าห้าไร่ก่อนใช้ได้เท่าไหร่ครับ
ได้สามร้อยกิโลค่ะ
กี่วันฮะ
สิบวัน
อ๋อสะสมสิบวัน
สะสมสิบวัน
ถึงจะขายได้สามร้อยกิโล
สามร้อยกิโลเพราะว่ายางเขาทำเป็นแผ่นค่ะเขาทำเป็นแผ่นแผ่นยางค่ะ
อ๋อ อ่าฮะ โอเคแสดงว่าสิบวันรอบหนึ่งสิบวันได้สามร้อยกิโลท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
หลังใช้ปูแดงดีขึ้นหรือแย่ลงครับ
ดีขึ้น
ดียังไงครับ
เจ้าของสวนเขาพูดเองแล้วก็ปลื้มเยอะมากว่า
อ่า
ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยม
ตอนเอาไปขายได้หกร้อยกิโลค่ะหกร้อยกิโล
จากสามร้อยโลนะ
หกร้อยกิโลจริงๆ
ขึ้นมาเป็นหกร้อยกิโล
หมาดๆเลยตรงนี้เคสตรงนี้ไอ้ฉันประทับใจมากเพราะว่าเป็นเคสที่ใหม่ล่าสุดเลยค่ะ
โอ้ อืมอืมอืม
ยอดเยี่ยม
ทีนี้เขาใช้หมดแล้วยังในแปดสิบไร่นี่นี่ลองแค่ห้าไร่เองนะ
ค่ะค่ะลองแค่ห้าไร่เขาพอจะเริ่มแต่ว่ายังไม่ได้ไปติดตาม
อืม อ่าฮะ
ต่อไปที
ก็คงคิดว่าเขาคงซื้อแหละเนาะ
ค่ะ
แหมได้ผลผลิตเท่าตัวขนาดนี้
สื่อ ค่ะ
ยางก็ราคาดีร้อยกว่าบาท
สั่งสารปรับปรุงดินไปรอบใหม่ก็
อืม
สี่ตันค่ะ
โอ้โหครั้งละสี่ตันเลยเนาะ
สี่ตัน สี่ตันค่ะ
อ่าอ่าท่านผู้ชมใครทำสวนยางติดต่อมาได้ที่นี่นะครับคุณนิตยาครับอ้าวนี่คืออะไรครับ
นี่คือ สวนผักขี้พลา
ขี้พระ
คนใต้คงจะรู้จักดีคำว่าขี้พลา
อ่า เรียกขี้พระโอ้ผมยังงงเลยลูกอะไรเนี่ยมะม่วงก็ไม่ใช่
อยู่คล้ายๆแตงกวาไม่ใช่
ฟักก็ไม่ใช่แตงกวาก็ไม่ใช่ขี้พระ
ขี้พลา
อ่าฮะก่อนใช้
เนื้อที่ประมาณสิบไร่
สิบไร่
ก่อนใช้เจ้าของบอกว่าไม่เคยได้ถึง หนึ่งพัน กิโลนะคะ
กี่กิโลปกติได้กี่กิโล
ประมาณประมาณเจ็ดร้อยกิโลค่ะ
เจ็ดร้อยกิโลอ่าเขาเก่งละ
อ่า
สิบไร่นะเก็บต่อครั้งต่อรอบถูกไหมครับ
ค่ะ ต่อรอบต่อครั้ง
อ้าวหลังใช้ดีขึ้นหรือแย่ลงครับ
หลังใช้ ดีขึ้นค่ะ
อ่า
เขาปลื้มเขาบอกว่าเขาไม่เคยได้
อ่า
เก็บแต่ละรอบเขาไม่เคยได้
อ่า
แต่หลังใช้ปูแดงสารปรับปรุงดินพร้อมด้วยตัวน้ำไคโตซานพืชไปด้วยฉีดซ้ำเขาจะได้เก็บแต่ละรอบ
อืม อืมอืม
หนึ่งพัน กิโลค่ะ
ได้พันกิโลละ
พันกิโล
ต่อรอบนะ
ต่อรอบค่ะ
อ่าสูงสุด
สูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย กิโลค่ะ
พันห้าร้อยกิโล
แล้วก็ยืดอายุการเก็บเกี่ยวไปได้สองมีดจากเก็บก่อนใช้ปูแดงเก็บได้สามมีด
อ๋อ อ๋อคือรอบหนึ่งคือตัดแค่ได้สามรอบเองเขาเรียกว่าสามมีดนะ
ค่ะ ค่ะสามมีด
อ๋อหลังใช้ได้กี่มีดครับ
ได้ไปห้ามีดค่ะ
โอ้โห
ห้ามีดแล้วก็
ได้กำไรเพิ่มอีกสองมีดเนาะ
เพิ่มแล้วก็เลอะทิ้งไปเลย
อืม อืมอืมอืมนี่คือ
แล้วที่ที่เก่าที่ว่าปลูกนั่นแหละปลูกซ้ำได้อีกหลังจากใช้ปูแดง
อือหือ
แต่ว่าก่อนที่ใช้ปูแดงปลูกได้สองรอบ ไปปลูกซ้ำจะไม่ได้อีก
ไม่ได้ผล
ไม่ได้ผล
เออ
แต่หลังจากใช้ปูแดงปลูกได้ถึงสี่รอบซ้ำที่เดิมนั่นแหละ
ซ้ำที่เดิมๆนี่แหละ
ค่ะ
สี่รอบก็ยังปลูกต่อ
ปลูกต่อได้
โอ้แสดงว่าดินดีจริงๆ
ค่ะ
อ่า โอเค
สุดยอด
นะฮะนี่คือเขาเรียกว่าขี้พ้า
ขี้พลาคนใต้เอาขี้พลา
<laughs> นี่ไปไหนครับ
นำคนเข้าสู่ระบบทำธุรกิจไปด้วย
อ๋อในสินค้าดีก็เลยเข้าสู่ระบบถูกไหมครับ
ค่ะ เข้าสู่ระบบ
อ่าฮะ เข้าคอร์สอะไรบ้างครับวันนี้
เข้าคอร์สจะพาคนใหม่เข้า โอ พี พี ทุกแห่งที่บริษัทไปจัดใต้
อืม
สำนักงานใหญ่
อืมอืมคือ
จะทำแบบนั้นอยู่ตลอดสำนักงานใหญ่
ครับ
จะมาครั้งละ สองรถทัวร์สองรถบัส
โอ้โห
แล้วก็ไปที่หาดใหญ่ไปที่สุราษฎร์ที่โรงแรมเรือ
อืม อืม
จะไปทุกแห่งที่บริษัททำกิจกรรมนะคะ
อ่านี่คือการเข้าคอร์สคุณไม่ธรรมดาใช่ไหม
อันนี้เป็นพี่เลี้ยงค่ะ
เป็นพี่เลี้ยงด้วยเลยโอ้คือเราผ่านคอร์สนี้มาแล้ว
เป็นพี่เลี้ยงที่สงขลา ค่ะ
ถูกไหมฮะหลังจากการผ่านคอร์สพวกนี้มาความรู้สึกของคุณวันนี้วิทยากับคอร์สของอาจารย์ดลทรัพย์ปรีชาสวรรค์มีความรู้สึกอย่างไรครับ
ผ่านคอร์สไปแล้ว หลังที่ได้เข้าได้เข้าคอร์สของอาจารย์ดลทรัพย์
อืม
ปรีชาสวรรค์ ก็ขอบคุณท่านอาจารย์มากนะคะที่ได้
อืม
ให้ความรู้ตรงนี้เราได้รู้จักตัวเองว่าตัวเองทั้งชีวิตเราต้องการอะไร
อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดในการทำงานเราได้เข้าใจการทำงานได้เข้าใจวิธีการว่าในการทำงานเราจะทำยังไงให้สำเร็จ
อืม
นะคะ สุดยอดจริงๆตรงนี้
โอ้โหคือคุณร่วมกิจกรรมทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยค่ะไม่เคยขาด
อ่าฮะ นะฮะอ้าวนิตยามีอะไรจะเชิญชวนเชิญเลยครับ
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยนะคะ อยากจะเมื่อท่านดู เห็นโอกาสตรงนี้ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมโครงการชุบชีวิตเกษตรกรไทยของบริษัทปูแดงไทยแลนด์หนึ่งหกแปดจำกัดนะคะ สินค้าใช้ดี ใช้ดีบริษัทท่านประธานมีความซื่อสัตย์มีความมั่นคงมีโรงงานมีสำนักงานเป็นของตัวเองขอเชิญชวนได้เลยค่ะสินค้าใช้แล้วสามารถลดต้นทุนได้เพิ่มผลผลิตได้สนใจติดต่อมาที่ ดิฉันเองนิตยาบุญคงค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับ จากบุคคลที่ผ่านธุรกิจระบบเครือข่ายมาแล้วหลายค่าย ส่วนมากจะเจอผู้ประกอบการหรือ บางบริษัทไม่เอื้ออำนวยให้เราประสบความสำเร็จ วันนี้เขามั่นใจที่ปูแดงหนึ่งหกแปดครับ โดยเฉพาะคอร์ส อบรมวันนี้เป็นที่ฮือฮาจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ถ้าผู้นำที่ไหนก็แล้วแต่พอเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วได้เข้าคอร์สนี้นะฮะ ทุกคนก็จะพูดเสียงเดียวกันเลยว่า อยู่ที่ปูแดงหนึ่งหกแปดรวยแน่นอนเพราะมีขบวนการมีระบบวิธีการทำงานครบถ้วนจริงๆครับ ครับท่านผู้ชมครับมีข้อสงสัยโทรเข้ามาหาผู้นำเราสิครับทุกคำถามมีคำตอบ ครับยินดีและดีใจด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พักสักครู่ครับ
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ครีมเปลี่ยนสีผม Happy Hair Color โอมาชาริฟ ปารีส คุณ happy ผมก็ happy ขอบคุณ Happy Hair Color โอมาชาริฟ ปารีส ที่ทำให้ผมสุขภาพดี สนใจผลิตภัณฑ์ Happy Hair Color ติดต่อนักธุรกิจอิสระปูแดง
เม็ดน้ำมันปูแดง ผลิตภัณฑ์เสริมประสิทธิภาพการเผาไหม้ของน้ำมันเชื้อเพลิง ในรูปแบบเม็ด จากการวิจัยค้นคว้าของทีมงานวิศวกรเคมีไบออยแลบอิงสหรัฐอเมริกา เม็ดน้ำมันปูแดง สกัดจากวัตถุดิบธรรมชาติ ที่มีคุณสมบัติในการเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ เพิ่มแรงดันของลูกสูบ เพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนของเครื่องยนต์ ลดการเสียดสี และป้องกันพื้นผิวโลหะทองเหลืองที่สัมผัสกับน้ำมันโดยตรง ความร้อนในห้องเครื่องลดลง เครื่องยนต์สะอาด ควันดำ และมลพิษลดลง ทำให้สามารถเพิ่มระยะทางการใช้งาน หรือการประหยัดเชื้อเพลิงได้ ห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เม็ดน้ำมันปูแดงผ่านการจดทะเบียนจาก ยู เอส อี พี เอ ประเทศสหรัฐอเมริกา และผ่านการทดสอบมาตรฐานน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน และดีเซล จากสถาบัน เอส จี เอส Testing Report Oil Gas and Chemical Services แล้วว่าไม่มีส่วนผสมของสารเคมี และสารพิษ มีฤทธิ์กัดกร่อนหรือทำลายโลหะ และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เม็ดน้ำมันปูแดงมีกรมธรรม์ประกันความเสียหายจากการใช้ผลิตภัณฑ์มูลค่ารวมสูงถึง สิบ ล้านบาท สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์วันนี้ได้ที่ นักธุรกิจอิสระปูแดง ทั่วประเทศ
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกครับวันนี้มีผู้นำมาจากหลายหลายค่ายจริงๆฮะจากหลายหลายบริษัท ผิดหวังมาหลายหลายที่ หลังจากที่ได้มาเข้าร่วมงานกับปูแดงหนึ่งหกแปดนะฮะ โอ้โหเขาได้เข้าคอร์สคนไม่ธรรมดาของเรานี่นะฮะ ทุกคนประทับใจเลยครับ มันสุดยอดอะไรขนาดนี้ ผมมั่นใจครับวันนี้เรามีครูฝึกนะฮะที่มีวิทยากรที่สุดยอดที่สุดของประเทศไทยก็ได้ครับวันนี้นะฮะเป็นที่ฮือฮาจริงๆฮะคอร์สคนไม่ธรรมดานี่นะฮะ เรามาดูเบื้องหน้าเบื้องหลังของการอบรมนี่นะครับ นะท่านผู้ชมครับโทรเข้ามาหาผู้นำของเราได้นะครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาผมขอลาก่อนนะครับมาดูคอร์สคนไม่ธรรมดากันดีกว่าครับสวัสดีครับ
From the day we're born in this wide world, we are born with missions to keep. There are calls from voices in despair to love, to share, to give. From the sea, the hills and the cities, smiling faces, best of the best. Listen to the calls, here we are standing tall, to love, to share, to give. Reach for the stars, fly high as we can. Break the wind, move the mountain. We can do it, yes we can. Reach for the stars, ride the clouds and the rainbow. Dreams to borrow, dreams to inspire. From the sea, the hills and the cities, marching in together with pride. There's more to the game. It's victory unclaimed for someone who dares to try. Reach for the stars, fly high as we can. Break the wind, move the mountain. We can do it, yes we can. Reach for the stars, ride the clouds and the rainbow. Dreams to borrow, dreams to To inspire. We finally found no matter win or lose, silver, gold, or bronze, or not at all, the joy we share will always linger in our hearts. Let's make a vow before we start. Reach for the stars, fly high as we can. Brave the wind, move the mountain. We can do it, yes we can. Reach for the stars, ride the clouds and the rainbow. Dreams to borrow, dreams to inspire. Reach for the stars, fly high as we can. Brave the wind, move the mountain. We can do it, yes we can. Reach for the stars, ride the clouds and the rainbow. Dreams to borrow, dreams to inspire. Reach for the
ตารางบรรยาย โอ พี พี ต่างจังหวัดประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอ พี พี โรงแรมหาดใหญ่พาราไดซ์ จังหวัดสงขลา เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันอังคารที่ สี่ ตุลาคม และวันพุธที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คนไม่ธรรมดา โรงแรมหาดใหญ่พาราไดซ์ จังหวัดสงขลา เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา วันเสาร์ที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอ พี พี โรงแรมสบาย จังหวัดนครราชสีมา เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ปูแดงปูแดง ทุกหัวระแหงใช้ปูแดงไคโตซานใช้ง่ายใช้ดีทุกท่าน ปลดหนี้มีเงินทุกบ้าน ทุกคนเรียกขานไคโตซานปูแดง เกษตร